ค่ะ สวัสดีชาวธาตุน้ำนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การทำนายดวงคนรอรักเก่านะคะ ก็ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ถึงกลางเดือนมกราคมนะคะ ปีหน้าเนาะ ก็ จะอ่านเป็นธาตุนะคะสำหรับดวงคนรอรักเก่านะคะ วันนี้เป็นธาตุน้ำก็จะมีราศีมีน มีกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เมย์จะอ่านแยกนะคะ ไม่ได้อ่านรวบนะคะ จะอ่านแยกแล้วก็ทำ time stamp ไว้ให้นะคะ ข้างล่างเนาะ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พลังงานนะคะ ใบแรกเป็นของคุณมีนนะคะ ใบที่2เป็นบทสรุปและใบที่3เป็นของคนรักเก่านะคะ ก็ ประจำตัวคุณเนี่ย คุณได้เป็น Page of Wands นะคะสำหรับเดือนนี้นะ ก็มองว่าหลังจากที่เยียวยาจิตใจตัวเองได้แล้วเนาะ สำหรับคนที่เลิกกับคนรักเก่าอ่ะ ไม่ว่าจะเลิกนานแล้วหรือว่าเพิ่งเลิกอ่ะนะ คนรักเก่าคนล่าสุดอ่ะทำให้คุณรู้สึกเจ็บนะคะ เจ็บมาก แล้วก็เหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่เรื้อรังกันมานานกว่าที่จะตัดสินใจเลิกอ่ะ ก็คือเหมือนให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีกอ่ะ พอเลิกแล้วก็เหมือนคุณ ค่อนข้างทำใจได้แบบ ในช่วงแรกอ่ะก็คือมันอยากจะเลิกจริงๆไงก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกเสียใจอะไรมากอ่ะ บางคนอาจจะไม่รู้สึกเสียใจแล้วเลยด้วยซ้ำอ่ะ เพราะว่าเหมือนทนมานานแล้วพอเลิกก็คือเหมือนปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วเนี่ยคุณก็มีพลังงานดีๆที่เหมือนกับอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครอะไรเงี้ย ในบางท่านอาจจะมีคนเข้ามาแล้วด้วยซ้ำแต่เมย์มองว่าคุณก็ยังไม่ได้แบบจริงจังกับใครอะนะคะ มาเดือนนี้เนี่ย Page of Wands ก็เหมือนกับตัวคุณก็ยิ่งมีไฟเข้าไปใหญ่เลย เหมือนกับว่าก็อยากจะเริ่มต้นใหม่อะนะ มีความรู้สึกว่า ความรู้สึกเก่าๆใน แง่ลบอะมันเหมือนไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วอะค่ะนะ เหมือนกับลืมๆไปแล้วว่าที่ผ่านมามันเคยมีความทุกข์นะในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยนะ สำหรับชาวสองนะบอกนะคะว่าพลังงานสามารถจะสลับข้างกันได้นะคะ ไม่แน่คุณอาจจะโดนคนราศีมีนแบบหักอกอะไรอย่างนี้มานะค่ะ ก็ตอนนี้เมย์มองว่าคุณมีนเนี่ยอยากที่จะแบบก้าวไปข้างหน้าแบบเต็มตัวแล้วแหละนะ ก็คือถ้ามีใครเข้ามาก็พิจารณาค่ะ แต่ว่าเมย์มองว่ายังไม่ได้จริงจังกับใครนะคะ แล้วก็ลึกๆในใจแล้วก็คือสามารถคุยกับคนเก่าได้อะค่ะ ไม่ได้ปิดกั้นอะ ไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรไว้กับคุณมีน แต่คุณมีนก็เหมือนกับใจกว้างพอนะคะ เพราะว่าเหมือนกับ ลืมไปแล้วแหละไอ้เรื่องเก่าๆอะนะ คือไม่ได้คิดเอามาแบบว่าทำให้ตัวเองกลุ้มใจแล้ว คุณก็เลยไม่ได้แบบเหมือนไปอาฆาตแค้นอะไรเขา ถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามาขอโทษเนี่ยคุณก็พร้อมจะคุยด้วย แต่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้อีกเรื่องนึงนะ ซึ่งเมย์มองว่ามันก็น่าจะยากอยู่นะคะ เพราะว่าหลายๆเคสเนี่ยก็คือแบบค่อนข้างจะหนักนิดนึงอะนะ เหตุที่ต้องเลิกกันอะนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็มาดูพลังงานฝ่ายเขานะคะ เป็น Ace of Pentacles นะ หลังจากที่เขารู้สึกผิดนะคะ ในเดือนที่แล้ว เมย์มองว่าตอนนี้เหมือนเขา เริ่มอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆให้กับชีวิตตัวเองแล้วแหละเหมือนกับว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่อะนะถ้าท่านไหนเนี่ยที่คิดได้แบบว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับแฟนเก่าเนี่ยเขาอาจจะติดต่อคุณมีนมาก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะเหมือนกับพยายามไปเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆไปเลยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ลืมเรื่องราวในอดีตนะถ้าเกิดว่าเขาเคยทำอะไรกับคุณเอาไว้อะเขาจะรู้สึกผิดนะคะแล้วก็จริงๆก็คืออยากจะกลับมาขอโทษแหละแต่มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลว่าจะมีความกล้าที่จะเผชิญกับความจริงแค่ไหนอะในหลายๆครั้งอะนะคะเวลาคนเลิกกันอะ ถึงแม้ว่าจะสำนึกผิดนะคะว่าอุ๊ยเราไปทำให้แบบแฟนเสียใจเราต้องเลิกกันแต่ว่าเมย์มองว่าหลายๆคนไม่กล้ากลับมาขอโทษนะมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยกับการที่แบบจะพูด ความในใจตัวเองอะนะไปตามความจริงที่ว่ารู้สึกว่าเราน่ะผิดแล้วก็แบบอยากจะขอโทษนะแต่บางคนก็คือเหมือนกับ ข้ามผ่านตรงนั้นไปเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคือคำขอโทษมันค่อนข้างยากค่ะเพราะคนส่วนมากจะไม่ค่อยเผชิญกับความจริงอะนะดังนั้นเนี่ยเมย์ถึงได้บอกเลยว่าเวลาที่เราอกหักอะ อย่าไปคาดหวังว่า คนรักจะสำนึกแล้วกลับมาขอโทษทุกครั้งนะคะเมย์มองว่าเราไม่ต้องไปรอหรอกถ้าเกิดว่า เขาเป็นฝ่ายผิดจริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่าเกิดขึ้นได้น้อยอ่ะนะสำหรับคนที่แบบผิดแล้วจะมาขอโทษอ่ะอันนี้เน้นย้ำนะอยากให้คุณ move on ไปเลยค่ะอันนี้ไม่ได้หมายถึงคนราศีมีราศีเดียวนะเนี่ยพูดรวมๆว่าแบบ คือถ้าเขามาขอโทษก็ดีแต่ถ้าเขาไม่เนี่ยเราจะต้อง move on ไปเลยคือให้อภัยเขาไปแล้วก็เราก็คือหาคนรักที่ดีที่เหมาะสมกับเราไปเลยไม่ต้องไปรอ บางท่านน่ะชอบรอคนเก่าให้กลับมาขอโทษก่อนเคลียร์ก่อนแล้วตัวเองค่อย move on มันเหมือนเราเอาตัวเองไปไว้ในความทุกข์อ่ะโดยที่แบบว่าจริงๆเรื่องมันจบไปแล้วอะค่ะนะก็ประมาณนี้นะทีนี้บทสรุปความรักมันมี4เหรียญแล้วก็มี10ดาบเนี่ยเมย์มองว่าคุณทั้งคู่เนี่ย คือน่าที่จะ ไม่ได้เอาเรื่องเก่ามาคิดแล้วแหละนะถ้าเกิดว่าคุณเคยทะเลาะอะไรกันจนทำให้เลิกลากันนะเมย์มองว่าเหมือนกับต่างคนต่างให้อภัยซึ่งกันและกันไปแล้วไม่ได้เอาเรื่องเก่ามาเก็บมา คิดมาแค้นมาแบบอยากแก้แค้นหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือ10ดาบอะมันคือเรื่องนี้มันจบแล้วจริงๆอะนะแล้วก็4เหรียญนะเมย์มองว่ามันยังมีสายใยดีๆในใจอยู่นะก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณมีนหรือว่าฝั่งของแฟนเก่าคุณเนี่ยเมย์มองว่าลึกๆในใจแล้วยังคิดถึงกันและกันในแง่ดีอยู่ถึงแม้ว่าจะมีแง่ร้ายที่แบบทำให้ต้องเลิกกันแต่ว่ามันยังมีความผูกพันอยู่ค่ะแล้วก็ยังคงยึดถือเอาความรู้สึกดีๆเก็บเอาไว้ในใจอยู่อะนะก็คือยังอยู่ในใจแต่ว่าตัวไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้แบบส่วนมากเนี่ยจะไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันแล้วด้วยนะเพราะว่ามันเป็น10ดาบอะนะคะแต่เมย์มองว่าอนาคตน่ะนะอาจจะไม่ใช่แบบเร็วๆนี้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาแหละนะมาพูดมาคุยอะถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนแบบว่าหยิ่งๆไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยปากขอโทษเราออกมาแบบจริงจังจริงใจแต่ว่าเขาอาจจะ แสดงโดยการแบบปฏิบัติกับเราดีขึ้นนะคะมาเป็นกัลยาณมิตรหรืออะไรแบบนี้เมย์มองว่าจริงๆอ่ะถึงไม่ได้รับคำขอโทษเนี่ยคุณมีนก็อยู่ได้แล้วแหละเหมือนกับคุณอยากที่จะแบบ move on ไปข้างหน้าแล้วก็มีกำลังใจที่จะ move on ด้วยแล้วก็ความรู้สึกเก่าๆเนี่ยในแง่ลบอะมันไม่ได้เหลืออยู่ในใจแล้วอะค่ะนะแต่ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยมันก็ย่อมมีความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกผิดนะติดตัวแต่มันขึ้นอยู่กับเขาอะว่าเขาอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกตรงนี้ไหมอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่ผิดเต็มๆอะนะแบบผิดฝ่ายเดียวไม่ใช่ว่าทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายอะไม่มองว่าเขาจะรู้สึกแบบ guilty อยู่ในใจอะแหละ จนกว่าจะได้คุยได้เคลียร์กันนะคะ แต่ว่าเมย์มองว่าถ้ามันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเนี่ยมันยังมีความรู้สึกดีๆที่เหลือให้แก่กันอยู่แล้วก็โอกาสที่จะกลับมาได้คุยกันเป็น กัลยาณมิตรเนี่ยมันมีสูงนะคะถ้ามันมีโอกาสนะที่จะได้แบบวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องคบกันนะเมย์มองว่าคุณมีนจะไม่อยากคบนะคือเหมือนกับให้อภัยได้แต่ว่าถามว่าอยากจะกลับไปคุยกับคนเก่าไหมที่แบบโลเลอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอาจจะทำให้แบบรู้สึกเจ็บเงี้ยเมย์มองว่ายากนะสำหรับชาวมีน ถ้าคุณแค่เป็นห่วงเขาอ่ะตอนนี้บอกเลยว่าเขาเริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วอะค่ะแล้วก็เริ่มอยากแบบว่า หาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองแล้วอะนะแต่ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะเหมือนจิตตกอะ เดือนนี้ดีขึ้นนะคะปลายปี Engagement ไม่แน่ค่ะว่า ไม่ว่าอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาอะหรือทั้งสองฝ่ายอะอาจจะได้เจอคนใหม่ๆอะนะมีไพ่ engagement ขึ้นมองว่าอาจจะ ได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์ใหม่ๆกันนะคะเริ่มต้น อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักไปแล้วอะนะคะเพราะว่าของเขาก็มี Ace of Pentacles อะมันก็เป็นการแบบเริ่มต้นใหม่อะนะส่วนตัวคุณก็มี Page of Wands ก็คือแบบ ก็คือการมองไปข้างหน้าการที่แบบมีคนเข้ามาอะไรเงี้ยหรือว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าหาใครสักคนหนึ่งอะประมาณนี้นะคะก็ ถ้าใครรออยากให้คนเก่ากลับมาจริงๆอ่ะยังจะไม่มาเร็วๆนี้หรอกนะก็แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มานะคะก็ประมาณนี้นะยังไงก็คุณก็ใช้ชีวิตของคุณแบบมีความสุขอย่างนี้แหละดีแล้วนะคะถ้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีใครมาจีบก็พิจารณาคนใหม่ไปได้เลยนะคะ move on เนาะเพราะว่าดูทางฝั่งเขาก็เหมือนจะ move on ได้แล้วเหมือนกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะคุณมีนเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวกรกฎนะคะเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะวันนี้เป็นดวงคนรอรักเก่านะคะก็ถ้าใครเลิกลาคนรักนะคะเราก็ยังคงรอเขาอยู่นะไม่ว่าจะรอให้กลับมาคบกันหรือว่ารอคำขอโทษรอเคลียร์นะคะหรือว่ารอจะขอโทษเขาเนี่ยก็ดูคลิปนี้ได้นะแต่ถ้าท่านไหนเลิกแล้วคือ ไม่อยากเจอกันอีกแล้วเลยนะคะคือลืมไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ดูดวงคนโสดสนิทนะคะโอเคค่ะ ก็พลังงานของคุณนะคะใบแรกใบที่2บทสรุปนะคะใบที่3จะเป็นพลังงานของแฟนเก่าเนาะ คุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะกับหัวนะคะแล้วก็มี2คทาตั้งตรงนะคะเมย์มองว่าตอนนี้คุณกรกฎน่ะเหมือนกับ move on เต็มตัวแล้วอะนะคะคือ Page of Swords เนี่ยถ้าเกิดตั้งตรงมันจะหมายถึงว่าคนที่แอบ spy แอบสังเกตแอบส่องนะคะคนรักเก่าอะนะก็คือเมื่อก่อนอะคุณอาจจะห่วงเขาหรืออาจจะยังตัดใจไม่ได้เนี่ยคุณก็แอบส่องเขาอะนะคะตั้งแต่เลิกกันแต่ว่ามาเดือนนี้ช่วงปลายปีมีความรู้สึกว่า คุณเลิกที่จะสนใจแล้วแหละไม่ได้ไปสอดส่องอะไรแล้วหรืออาจจะดูน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเหมือนคุณมองไปที่อนาคตข้างหน้ามากกว่านะคือไม่ได้แบบ มีความรู้สึกว่าอยากจะต้องกลับไปคบกับเขาจริงๆหรือว่าไม่ได้ไปจดจ่ออยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาหาเรานะเมื่อไหร่เขาจะกลับมาขอโทษเรานะคือเหมือนคุณเริ่มที่จะให้ความสำคัญกับอนาคตมากกว่าเรื่องในอดีตแล้วอะค่ะนะซึ่งมันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยที่อาจจะมีบางท่านเนี่ยที่มีใครบางคนเข้ามาแล้วนะคะให้เลือกอะนะก็เลยไม่ได้ไปใส่ใจกับคนเก่ามากแต่ถามว่ายังอยากให้เขากลับเข้ามาไหมเนี่ยก็ยังอยากได้การเคลียร์การขอโทษอยู่นะไอ้เรื่องที่ว่าจะกลับไปคบเนี่ยอีกเรื่องนึงนะคะแล้วแต่ท่านไปแต่เมย์มองว่าตอนนี้คุณเริ่มมองไปข้างหน้าแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้ไป spy เขาแล้วอะนะหรืออาจจะ spy น้อยลงอะประมาณนี้นะคะก็พลังงานฝ่ายเขานะคะก็ มี The Hermit นะคะมี Page of Cups นะคะตั้งตรงนะคะสองใบนี้แล้วก็มี7เหรียญนะคะกับหัวเหมือนเดิมนะเมย์มองว่าตัวเขาเนี่ยต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วคือกำลังคิดทบทวนเรื่องในอดีตนะคะ7เหรียญก็คือแบบความรักที่ผ่านมาอดีตมันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมถึงแบบจะต้องเลิกกันกับคุณกรกฎอะไรอย่างเงี้ยเมย์มองว่าเขายังจมอยู่กับเรื่องนี้อยู่นะคะพยายามจะหาคำตอบนะ Page of Cups ก็เหมือนกับหาความรู้สึกที่แท้จริงในใจตัวเองว่าเราตัดสินใจถูกแล้วหรือยังที่แบบว่าเราเดินจากมาหรือว่าเราไปทำอะไรคุณกรกฎเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาเก็บตัวเงียบนะคะเขาจะไม่ได้แบบร่าเริงไม่ได้แบบฉลองปีใหม่แบบเริงร่าน่ะหรือคุณอาจจะไม่ค่อยได้ข่าวเขาเขาอาจจะแบบไม่ค่อยมาโพสต์มาอะไรในโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะ ไม่ได้อัปเดตสถานการณ์ของเขามากอะแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่หายไปเนี่ยไม่ใช่หายไปไปมีแฟนใหม่อะไรมีความสุขนะต่อให้เขาไปเดทคนใหม่เนี่ยแต่เขาก็ในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขายังคิดถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะมันเป็นพลังงานต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วเลยนะก็ถ้าใครเพิ่งเลิกกันเนี่ยอาจจะเป็นแผลสดเป็นไปได้ว่าเขายังคงยังทำใจไม่ได้นะไม่ว่าเขาจะเป็นฝ่ายเทคุณหรือคุณเทเขาอะเมย์มองว่าเขายังจมอยู่กับเรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็จะเงียบๆนิดนึง low profile นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณแบบอาจจะไม่ได้ไป spy เขามากเพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวบอกชาวสองนิดนึงว่าหน้าไพ่สามารถสลับข้างกันได้นะคะ แล้วก็พลังงานบทสรุปความรักเนี่ยก็ดีใจด้วยนะคะ Wheel Fortune มาทีไรเนี่ยในเรื่องของบทสรุปเนี่ยมันดีมากทั้งนั้นนะมันแปลว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ย ดวงของคุณนะคะคุณกรกฎก็จะมีอะไรที่มันดีๆเข้ามาแหละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะไม่ว่า จักรวาลจะจัดสรรคนใหม่ที่แบบเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆเข้ามาให้คุณก็คนเก่าอาจจะกลับมาได้ปรับความเข้าใจกันได้เคลียร์กันนะอาจจะได้ลงเอยกันหรือไม่ก็ได้เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะนะมันเป็นเรื่องของในอนาคตนะคะ Wheel Fortune ซึ่งมันเป็นอนาคตที่มันไม่ได้ไกลมากอ่ะอาจจะแบบภายในสิ้นปีนี้หรือว่า 1-3 เดือนของปีหน้าอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไงก็ใจชื้นได้ว่าตอนนี้ถ้ายังไม่รู้สึกว่าไม่พอใจกับ การที่ต้องเลิกลากันแล้วยังไม่ได้เคลียร์กันเนี่ยให้เตรียมใจไว้นะคะเตรียมดีใจเอาไว้ว่าเดี๋ยวยังไงก็ได้กลับมาคุยมาเคลียร์กันคุณสองคนไม่มองว่าจะไม่ได้โกรธกันไปตลอดชีวิตหรอกยังไงก็ได้กลับมาคุยกันแน่นอนนะคะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่ามากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมแต่ว่าก็คือจะได้เป็นกัลยาณมิตรอะค่ะนะเพราะว่าเมย์มองว่าตัวเขาเองก็รู้สึกแบบยังติดอยู่กับคุณอยู่มากนะคะไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายที่แบบจากไปอะนะเมย์มองว่าเขาเนี่ยยังรู้สึกดีๆกับเราอยู่แล้วก็ยังรู้สึกเสียดายเราอยู่มากส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนกับหายเร็วกว่าเขาอะนะหายก่อนอะแล้วก็แบบมองไปข้างหน้าแล้วอะนะคะจริงๆแล้วดวงคุณกรกฎโดยรวมอะในหลายๆด้านอะพวกการงานการเงินอะไรเงี้ยมันดีขึ้นไงก็เลยทำให้คุณเหมือนกับสนใจในเรื่องของอนาคตความก้าวหน้ามากกว่าเรื่องที่จะมาจมอยู่กับความทุกข์เรื่องของแบบการผิดหวังเรื่องความรักอะค่ะนะไม่มองว่า ส่วนของชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีผลมากนะคะกับความรู้สึกของเราอะถ้าเกิดว่าเราอกหักในช่วงเวลาที่แบบการงานก็ไม่ดีการเงินก็ไม่ดีเนี่ยโอ้โหเงี้ยมันจะจิตตกมากนะมันจะทำให้หายยากนะคะเมย์เลยแนะนำนะคะคนที่มาปรึกษาส่วนตัวกับเมย์เมย์จะแนะนำว่าให้หาอะไรที่แบบเรารักทำ นะคะถ้าเกิดว่าชีวิตส่วนมากมันดาวอยู่มันแบบงานก็ไม่ยุ่งไม่อะไรเงี้ยให้หาอะไรที่ชอบทำค่ะแล้วก็ มันจะทำให้เราลืมนะคะไอ้ส่วนตรงนี้ไปได้เรื่องของการอกหักนะ มันใช้ได้ผลนะคะอย่างน้อยอะฟังเพลงที่เราชอบเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบจิตไม่ว่างอะค่ะไม่ไปคิดถึงเรื่องเก่าๆมากนะ มีไพ่ฮันนีมูนนะคะ Children แล้วก็ Financial and Career นะ ตอนนี้อย่างที่เมย์บอกแล้วว่าเรื่องของ การงานการเงินอะมีผลต่อ ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณอาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาคิดถึงเรื่องของความรักเท่าไหร่ก็เลยเหมือนกับลืม ความผิดหวังอะค่ะได้เร็วกว่าเขาอะนะแล้วก็มีenergy ของ children แล้วก็ honeymoon มาเมย์มองว่าตอนนี้คุณอาจจะได้ใช้เวลาแบบว่าอยู่กับครอบครัวนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงอะนะคะ children อะก็หมายถึงแบบความสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะ happy แล้วก็ honeymoon หมายถึงการไปเที่ยวนะคะคือมันไม่จำเป็นต้องหมายถึงกับคนรักอะค่ะก็คือหมายถึงกับเพื่อนกับครอบครัวของคุณอะก็เลยทำให้คุณไม่ได้ไปคิดถึง แฟนเก่าเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะคุณก็มองไปข้างหน้าเลยหรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆกับใครคนใหม่แล้วอะนะคะ children ก็เหมือนกับหมายถึงแบบความรักที่มันยังแบบอยู่ในวัยเยาว์อยู่อะนะคะก็คือเพิ่งเริ่มคบกันแล้วก็ฮันนีมูนอาจจะได้ไปท่องเที่ยวกับคนใหม่ไปแล้วก็เลยทำให้ไม่ได้แบบว่าไปรู้สึกจิตตกกับคนเก่าหรือว่าความรู้สึกเก่าๆอะค่ะประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้แบบโชคดีเหมือนคุณอะนะไม่มองว่าเขายังคงคิดอยู่ใน วังวนของเรื่องเก่าอะนะดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้เจอได้คุยกันนะก็คุยกับเขาดีๆนะเขาเผื่อเขาจะได้แบบหลุดออกมาจาก ความรู้สึกผิดหรือว่าความรู้สึกจิตตกตรงนั้นได้นะก็เหมือนกับเราก็เป็นเพื่อนกันไปนะคะก็ดูน่าเป็นห่วงนะเพราะว่า2เดือนติดกันแล้วที่เขาคิดถึงคุณนะอยากจะกลับมาอะไรแบบนี้นะคะแต่ก็คือเมย์มองว่ายังไม่ได้กลับมาตอนนี้ภายในเดือนนี้ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันน่าจะแบบเป็นต้นปีเขาถึงจะกล้าที่จะแบบว่ารวบรวมความกล้าเข้ามากับเข้ามาคุยมาอะไรแบบนี้นะคะโอเคค่ะก็ยินดีด้วยนะเพราะว่าพลังงานของคุณมันดีนะคะเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะวันนี้เป็นการดูดวงคนรอคนรักเก่านะคะก็ จะเหมาะกับคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเพิ่งเลิกกันหรือว่าเลิกกันมานานแล้วแต่ว่ายังรอที่จะ เคลียร์หรือว่ารอให้คนรักเก่ากลับมาเพื่อคบกันใหม่นะคะสำหรับท่านไหนที่เลิกแล้วขาดแล้วแล้วก็ไม่อยากเจออะไรไม่อยากคุยกันแล้วก็แนะนำให้ดูดวง คนโสดสนิทนะคะโอเคค่ะ ใบแรกหมายถึงพลังงานของคุณพิจิกนะคะใบที่2เป็นบทสรุปความรักแล้วก็ใบที่3จะเป็นตัวตนของแฟนเก่าของคุณนะคะ เดือนนี้นะคะธันวาคมสิ้นปีนะคะก็ คุณได้พลังงาน6ถ้วยนะคะแล้วก็ The Lover เมย์มีความรู้สึกว่าหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้คุณพิจิกคิดถึงแฟนเก่ามากๆเลยนะคะแล้วก็อยากที่จะกลับไป คบหากับเขาอยากจะ อย่างน้อยเนี่ยได้คุยนะแต่ว่าในใจแล้วเลยเนี่ยก็คือมันมีความรักอยู่นะคะแล้วก็มองว่าตัวคุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่กันนะตัดกันไม่ขาดนะคะ The Lover นะ อย่างน้อยคือคุณมองเขาเป็น รักแท้ของคุณนะคะแล้วก็คิดถึงเขาในแง่ดีนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะปลายปีคุณหวนนึกถึงเขาในสิ่งดีๆนะคะที่คุณสองคนเคยมีร่วมกันอะไรแบบนี้นะ พลังงานของแฟนเก่าคุณเป็น The Emperor นะคะแล้วก็มี9เหรียญตอนนี้แฟนของคุณเนี่ย เขามีสถานะที่โอเคนะคะเขามีความสุขเมย์มองว่าเขายังโสดอยู่นะเขาคงยังไม่ได้แบบคบใครแบบมี commitment หรอกเพราะว่าเก้าเหรียญหมายถึงคนโสดที่แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะค่ะเขาน่าจะกำลังแบบ มีอะไรดีๆในชีวิตอะนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนอะไรอย่างเงี้ยประสบความสำเร็จนะคะในช่วงปลายปีอะอาจจะมีเงินมีทองใช้จ่ายนะคะล้นเหลือนะมีความสุขมากนะคะ Emperor เนี่ยก็หมายถึงคนที่มีวุฒิภาวะนะคะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงคนราศีเมษก็ได้แบบธาตุไฟอะไรแบบนี้นะมัน Emperor มันหมายถึงคนราศีเมษนะคะหรือคนที่อาจจะมีลักษณะที่อย่างที่เมย์ว่ามานะคะมีความมั่นคงในชีวิตดูแลตัวเองได้และช่วงนี้ก็คือโชคดีด้วยนะคะตัวเขาเองอาจจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจเขาหลายคนนะช่วงนี้นะคะช่วงปลายปี พลังงานบทสรุปความรักเนี่ยมันมี King of Cups นะคะแล้วก็ Wheel of Fortune เมย์มองว่าคุณสองคนมีแนวโน้มสูงมากเลยนะที่จะได้กลับมา คุยกันเคลียร์กันนะหรือ อาจจะได้ถึงขั้นแบบคืนดีกันเลยด้วยซ้ำอะเพราะว่าเมย์มองว่าคุณพิจิกเนี่ยมีความ ปรารถนาที่จะคืนดีกับเขาอะนะคะ6ถ้วยขึ้นอะมีความเป็นไปได้สูงว่าถ้าคุณเนี่ยตัดสินใจที่จะติดต่อกลับไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่เขาจะตอบรับคุณแบบดีๆอะนะอย่างน้อยก็คือได้ให้อภัยกันแล้วก็อาจจะคุยกันเป็นเพื่อนไปก่อนหรือว่าถ้าเขาก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะก็อาจจะได้กลับไปคบกันเหมือนเดิมได้เลยนะคะในเดือนนี้นะเพราะว่า ไพ่ Wheel Fortune ขึ้นแล้วก็ยังมี King of Cups ด้วยเมย์มองว่าความรักอะระหว่างคุณสองคนยังมีอยู่นะคะแบบยังผูกพันกันมากแล้วก็ Wheel Fortune มันหมายถึงแบบดวงดีๆที่จักรวาลจัดสรรมาให้อะค่ะแบบมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะถ้าสมัยก่อนที่ก่อนเลิกกันเนี่ยอาจจะเคยโกรธอะไรกันมากแต่ตอนเนี้ยเหมือนกับมันมีเหตุบางประการที่ทำให้คุณสองคนเหมือนเข้าใจกันผิดเมื่อก่อนแล้วตอนนี้กลับมาเข้าใจกันได้นะมันอาจจะมีอะไรดลใจทางฝั่งคุณหรือฝั่งคู่ให้แบบ เข้าใจกันถูกต้องอะค่ะเมื่อก่อนที่เลิกกันไปอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบมันโชคร้ายเข้าใจผิดอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้มันจะมีเหตุการณ์ดีๆที่ทำให้คุณสองคนมีโอกาสที่จะกลับมา return กันได้นะโอ้โหพลังงานดีมากนะคะสำหรับใครที่อยากที่จะกลับไปเคลียร์หรือว่ากลับไปคบกับคนเก่านะเมย์ให้คำแนะนำเลยนะคะอ่านตามหน้าไพ่เนี่ยถ้าคุณคิดถึงคนเก่าเนี่ยคุณสามารถที่จะติดต่อเขาได้เลยนะในช่วง สิ้นปีนี้นะคะถึงช่วงแบบ กลางเดือนหน้าเลยอะนะถ้าคุณอยากจะ คุยกับเขาอะคุณติดต่อได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามว่าคุณจะติดต่อไปไหมอะมีลุ้นเลยค่ะว่า เขาจะคุยกับคุณนะถ้าเกิดว่าดีไปกว่านั้นก็คือเขาจะแบบกลับมาคบกับคุณได้เหมือนเดิมเลยนะคะก็คือเป็นการลงเอยกันได้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากคืนดีกับแฟนเก่าเนาะแต่ยังไงพลังงานของเขาเนี่ยคือตอนนี้ชีวิตเขามันก็มีความสุขอะนะคะเมย์มองว่าการที่เขาแบบมีความสุขในด้านอื่นๆในชีวิตเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เขา หายโกรธคุณก็ได้ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเคยโกรธกันนะคะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าชีวิตดีก็เลยทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีไปด้วยนะคะจิตใจอะไรอย่างนี้ส่วนตัวคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อก่อนต่อให้เขาเป็นคนหักอกคุณเนี่ยแต่คุณก็คือให้อภัยเขาหมดแล้วแล้วก็ นึกถึงสิ่งที่ดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีที่เขาเคยทำให้เราแล้วก็เหมือนตัดสินใจกับตัวเองแล้วว่าอยากจะให้อภัยเขาแล้วอยากจะกลับไปคบกับเขาอะนะคะก็หน้าไพ่สามารถสลับข้างกันได้นะตรงนี้เนี่ยเมย์มองว่า ไม่ว่าใครก็ตามอะนะที่เป็นฝ่ายเทอีกฝ่ายหนึ่งอะนะในการที่เลิกกันไปคราวที่แล้วอะคุณสองคนน่าจะแบบว่าให้อภัยกันแล้วอะค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้คุยกันมีโอกาสที่จะ return สูงอะนะสรุปว่าประมาณนี้นะคะ ไพ่ของเดือนที่แล้วเนี่ยคุณ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขาแต่มาเดือนนี้คุณคิดถึงเขาเต็มๆเลยนะคุณพิจิก เช่นเคยค่ะถ้าหน้าไพ่ดีนะคะ ไพ่คำแนะนำ Angel จะสับออกมายากมาก โอ้ Give your relationship a chance นะคะชัดเจนนะคะคุณพิจิก go for it เลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากง้อแฟนเก่านะก็นางฟ้าบอกว่าให้โอกาสความรักของคุณนะคะในครั้งนี้นะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเขาจะยอม return นะคะยินดีด้วยค่ะสำหรับ ดวงดีๆนะคะสิ้นปีนี้นะคะต่อเนื่องเป็นถึงปีหน้านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในเดือนหน้านะคะแต่ว่าไม่แน่คุณอาจจะไม่ต้องมาดูดวงคนรอคนรักเก่าแล้วก็ได้คุณอาจจะได้กลับมา return กันเรียบร้อยแล้วก็ไปดูดวงคนมีคู่เหมือนเดิมก็ได้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ